สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนทุกท่านชมวิวนะคะ จากอาคารเทพเจ้าโชคลาภ Sayrung Kingtong ชั้นสามนะคะ เพื่อทุกคนจะได้เห็นวิวบรรยากาศรอบพุทธสถานจีเต็กลิ้มนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเมื่อกี้พิธีกรบรรยายว่าพุทธสถานจีเต็กลิ้มนะคะ เป็นพุทธสถานที่มีน้ำล้อมรอบค่ะ อะไรลูก น้องน้องอิมจะมาเป็นพิธีกรไหมเดี๋ยวพี่เสรุงกำลังถ่ายพื้นที่รอบๆอยู่ลูก
โอเค
น้องอิมเป็นพิธีกรเล่าได้ไหมว่าพื้นที่รอบๆเป็นยังไงบ้าง
โอเค
น้องอิมเดินไปเลยลูกแล้วก็เล่า
ข้างล่างนี้นะคะ มันจะมีวิวค่ะ
อืม แล้วไงต่อ
แล้วมีบรรทัดจุดบรรทัดค่ะ
ค่ะ แล้วไงต่อ
หกสิบไร่มันจะมีพระองค์ มีลูกหมา มีคาเลนะคะ
โอ้พื้นที่หกสิบไร่เลยเหรอลูก
ใช่
โอ้ สุดยอด กว้างขวางเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็สามารถเด็กๆ ถ้าอยากชวนมาก็ขึ้นมาเลยนะคะ
อ๋อ ขึ้นมาข้างบนได้ใช่ไหม แล้วยังไงต่อลูก
ใช่ แล้วก็วิวนี้นะคะ เป็นวิวของจีจารินที่กว้างมาก
ค่ะ
อยากให้ทุกคนดูรอบๆก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่เสรุงประแพนไปรอบๆ แล้วน้องอิมก็พูดเลยค่ะ
นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นนะคะ
เป็นไรคะลูก
มันมีรถเข้ามาเพราะว่ามันจะมา
อืม
พื้นที่กว้างมากๆค่ะ
พื้นที่เป็นน้ำสาม